สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน หรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ ก็คือเป็นในช่วงของไตรมาสที่สองของปี หรือพูดง่ายๆคือครึ่งปีแรกนะครับ ก็คือจะทำครึ่งปีแรกไม่ทันก็เลยทำได้ถึงครึ่งปีแรกของในช่วงเมษาพฤษภามิถุนาให้นะครับ ก็ขออภัยด้วยที่อาจจะทำล่าช้าไปนิดหนึ่งเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ แล้วก็ขอบอกอีกนิดนึงว่าการดูดวงของไพ่พยากรณ์ครั้งนี้เป็นการดูแบบโดยรวมภาพรวมให้กับชาวราศีเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนนะครับ ไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังว่าเป็นเพียง general reading คือการอ่านแบบโดยรวมนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของไพ่พยากรณ์กันในช่วงของเดือน เมษาพฤษภามิถุนากันนะครับ ก็คือ Page of Pentacles เป็นไพ่ใบแรกของตัวคุณ ไพ่ Page of Pentacles นะครับ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นหรือการแสวงหาความสุขความสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนะครับ หรือในเรื่องของความสำเร็จ หรือในลักษณะของสิ่งที่อาจจะเติมเต็มกับความรู้สึก หรือในลักษณะของการที่ก้าวพัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่บวกนะครับ เด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างรู้กับคุณค่าของในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเผชิญและกำลังเจออยู่ นะครับ เพราะว่าสังเกตดูว่าเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นเด็กธาตุดินที่แสวงหาความมั่นคง แสวงหาในเรื่องของอาความเป็นปึกแผ่น หรือลักษณะของการที่จะพัฒนาต่อยอดทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดี เป็นหนึ่งในไพ่สำรับที่ดีมากเลยนะครับสำหรับเด็กถือเหรียญ แต่มันเป็นลักษณะของการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นการเริ่มต้นแบบ ไม่ไม่หวือหวา แต่เหมือนกับค่อยๆเป็นไปตามทีละสเต็ปช้าแต่มั่นคงและแน่นอนประมาณนี้นะครับ ก็หมายความว่า Page of Pentacles ปรากฏขึ้น แปลว่าใครที่วางแผนในลักษณะของการที่คุณอาจจะเป็นในลักษณะของการงานนะครับ การเงิน หรือลักษณะของการที่จะวางแผนอนาคตข้างหน้า คุณก็ค่อยๆดำเนินไปในทิศทางที่คุณนั้นจะต้องก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไป แล้วมันจะเป็นตามสเต็ป หนึ่ง สอง สาม สี่ ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็เป็นไปตามที่คุณวางแผน และก็เป็นในทิศทางที่ดีได้เช่นกันนะครับ ก็ไม่ต้องรีบเร่งจนเกินไป บางทีมันก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง บางทีมันก็อาจจะมีปัญหาบ้าง บางทีมันก็อาจจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันให้กับตัวคุณบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวของตัวคุณเองเนี่ยเชื่อมั่นในลักษณะของตัวคุณเองให้มากที่สุด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เนื่องจากเด็กธาตุดินเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง และพัฒนาศักยภาพอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับว่าถ้าไม่ ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ทำอะไรประมาณนี้แสดงว่าคุณต้องมั่นใจในระดับหนึ่งละคุณถึงจะเลือกทำแล้วก็เลือกเดินในเส้นทางที่คุณนั้นต้องการนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ในคำว่าเหตุและผล กับการคิดและการกระทำและการตัดสินใจที่มุ่งมั่นตั้งใจมีไพ่ The Justice เกิดขึ้น Justice เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับเอาจริงเอาจังและคิดไตร่ตรองด้วยสติเหตุและผลกลั่นกรองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มันมีโอกาสที่จะถึงเวลาที่คุณกำลังจะแสดงศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ตัวคุณเองมีแล้วปลดปล่อยพลังงานตรงนั้นออกมาแล้วทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นจริงได้นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการเจริญเติบโตไปมีไพ่แปดไม้เกิดขึ้นแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังดำเนินการเนี่ยจะมั่นคงและก็ดีและพุ่งทะยานไปในสิ่งที่คุณปรารถนาและรวดเร็วแต่ขอให้คุณใช้สติในการคิดและการไตร่ตรองนิดหนึ่งนะครับอย่าทำอะไรโดยปราศจากเหตุผล เพราะถ้าเกิดคุณปราศจากเหตุผลแล้วแล้วก็มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางลบได้เช่นกันเนื่องจากมีไพ่สิบดาบเกิดขึ้นสิบดาบเนี้ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียเป็นไพ่ใบสรุปสิบดาบข้อดีหมายความว่าอะไรที่คุณยืดเยื้อคาราคาซังอะไรที่มันไม่เคยทำได้ในอดีตหรืออะไรที่มันเหมือนกับว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาของใจของตัวคุณเองมันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นถอดใจแล้วก็ล้มเลิกไปกลางคันได้อันนี้คือข้อเสีย แต่ข้อที่ดีเนี่ยหมายถึงว่าอะไรที่มันเหมือนกับว่าเป็นไปได้ได้ยากนะครับหรืออะไรที่มันเหมือนกับเป็นอุปสรรคในลักษณะของบางสิ่งบางอย่างของคุณมันจะเคลียร์ไปและมันก็จะโอเคขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงกับในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างมีไพ่ Temperance เกิดขึ้น Temperance เนี่ยมาบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงการจบสิ้นและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆและพัฒนาไปอย่างรวดเร็วอย่างที่บอกและมีการเจริญเติบโตไปนะครับอย่างที่บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมันจะมีการมั่นคงกับในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น Temperance มาบอกว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลง change ในรูปแบบบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวและมีการพัฒนาต่อยอดไปในทิศทางที่ดีแบบก้าวกระโดด นะครับอย่างที่บอกไปว่ามีแปดไม้และ Temperance มามันจะมีความสำเร็จได้นะครับมีในลักษณะของการปลุกปักกับในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหรือในเรื่องของรากฐานของชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไพ่สรุปมาบ่งบอกว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างก่อนแล้วมันอาจจะดีภายหลังนะครับใครที่มีความวิตกความกังวลกับในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาหรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังดูไม่ชัดเจนมีแปดเจ็ดดาบเกิดขึ้นนะครับเจ็ดดาบเนี่ยหมายถึงว่าบางทีอาจจะอยู่ในภาวะของความที่คุณอาจจะกล้ากลัวกลัวที่คุณนั้นจะเดินไปในเส้นทางที่คุณนั้นปรารถนาหรืออาจจะกล้ากลัวกลัวที่อาจจะเหมือนกับมีอุปสรรคทางใจที่คุณอาจจะยังไม่ปลดล็อกพันธนาการตรงนั้น นะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลียร์นะครับ คงไม่งงนะ มันจะค่อยๆเคลียร์ไปและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และมีโอกาสที่จะมีการแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างกับความมั่นคงนะ จะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีและรวดเร็วแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงมันมาบอกแล้ว เหมือนกับที่ดาวจะชุมนุมกันอยู่ในเรือนมรณะในช่วงของไตรมาสที่สองของปีคือเมษาพฤษภาและก็มิถุนายนนะครับ จนถึงกลางปีเลย มันจะทำให้คุณนั้นสามารถมีการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ได้นะครับ และมีความสำเร็จ มีการปกปัก มีความมั่นคง บางคนอาจจะได้ดีในถิ่นแดนไกลนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เนื่องจากดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนมรณะและมีพระฤหัสบดีก็เป็นเรือนกัมมะที่ไปอยู่ในเรือนมรณะ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเกิดขึ้น แต่การงานน่ะจะมีโอกาสที่คุณนั้นจะ เหมือนกับพัฒนาตัวเองและได้ดีในถิ่นแดนไกล หรือการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ เปลี่ยนแปลงในลักษณะของการงาน และคุณจะประสบความสำเร็จมีชัยชนะในต่าง ที่ต่างถิ่นต่างแดนมีความมั่นคงได้นะครับ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นมีไพ่ Eight of Cup เกิดขึ้น Eight of Cup คือการเริ่มต้น Eight of Cup คือลักษณะของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งกับชีวิตของตัวคุณเองนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมา มีดวงดาวมาสัมพันธ์จากเรือนมรณะของชาวราศีมิถุนคือดาวเสาร์ มันอาจจะมีความเครียด มีความกดดัน มีความเซนซิทีฟกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มีการต้องเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับ keyword ของราศีมิถุนและก็ลัคนามิถุนคือการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงได้มันก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จและมีการเริ่มต้น อย่ากลัวกับการเริ่มต้นเพราะว่ามีไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้น หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่คุณต้องจบทุกสิ่งทุกอย่างลงไปก่อน แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการพัฒนาและการต่อยอดไปในทิศทางที่ดีกับการสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับ อาจจะมีความมั่นคงเนี่ยเกิดขึ้น แล้วก็มีลักษณะของการมีปากเสียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆกับในเรื่องของบริวารคนรอบข้าง หรือหุ้นส่วนเพศตรงข้ามมี Page of Swords เกิดขึ้น มีลักษณะของการยื้อยุดฉุดกระชากกับในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ หรือลักษณะของการติดต่อสานสัมพันธ์กับคนโดยรวม ก็อาจจะมีปัญหาขัดใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆก็ต้องระมัดระวังกับเรื่องของคำพูดคำจาหรือทัศนคติ อาจจะมีความขัดแย้งเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหนือสิ่งอื่นใดคือถ้าเราไม่ใช้อารมณ์กับการคิดและการตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังโอเคอยู่นะครับ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง วนลูปไปถึงจุดเริ่มต้นสิ่งเก่าๆที่คุณได้กระทำมา แล้วคุณก็ไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างซะ แล้วปิดรอยรั่ว และทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่ไม่ประทับใจบ้าง หรือหงุดหงิดใจบ้าง หรืออาจจะต้องมีการสู้รบปรบมือกับคนโดยรวมบ้าง มันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ที่เราอาจจะต้องมีอยู่แล้วแหละ แต่โดยรวมแล้วมันก็ยังจะโอเคนะ ทุกอย่างมันก็จะมีวนลูปมาแล้วก็จบไป ก็คือมีสิบดาบเกิดขึ้นแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินของตัวคุณนะครับ ใครที่มีการเงินที่อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ ยังพอมีใช้แหละ แต่มันก็เหมือนกับแทบจะหมุนเดือนชนเดือนอยู่ละ แต่ก็ยังมีโอกาสที่ยังมีการเงินที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าการเงินเนี่ยของคุณยังเป็นเด็กถือเหรียญเป็นใบใบตัวตนนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณนั้นได้รับในสิ่งที่ดีในถิ่นแดนไกลหรือการใช้ลักษณะของการเงินที่อาจจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายเข้ามาบ้าง คุณก็มีโอกาสที่จะค่อยๆขยับขยายเรื่องการเงินเข้ามา หรือมีการต่อยอดในเรื่องของธุรกิจสิ่งต่างๆ อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็มีการงานที่อาจจะเลื่อนตำแหน่ง มีการเงินที่เข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควร การงานมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ จากสี่หมายแล้วก็มีแปดหมายเกิดขึ้นนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย แล้วการเงินของคุณก็จะค่อยๆพัฒนาจนเป็น Eight of Pentacles Eight of Pentacles คือการเงินที่คุณนั้นจะได้ลักษณะของสิ่งที่ดี บางคนอาจจะได้ปลูกปักในเรื่องของการมีบ้าน มีครอบครัวที่ดี หรือมีหลักทรัพย์ที่ดีจากหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ค่อยๆประคองไปแล้วคุณจะมีประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน เพราะหนึ่งเหรียญเนี่ยคืออสังหาได้ด้วย คือการเงินที่เข้ามาค่อนข้างดีพอสมควรเลย แต่บางคนอาจจะเจอวิกฤตนาย วิกฤตของเศรษฐกิจ แล้วก็วิกฤตของในเรื่องของโควิด สิบเก้า บ้างนะครับ บางคนก็อาจจะล้มลุกคลุกคลานพอสมควรเลย แต่บางคนเนี่ยก็มีวิกฤตเป็นโอกาสได้เหมือนกันสำหรับชาวราศีมิถุน แต่ขอให้คุณเปลี่ยนแปลงกับในเรื่องของทัศนคติ อย่าไปยึดติดบางสิ่งบางอย่าง ปล่อยวางแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไปข้างหน้า แล้วคุณจะเริ่มต้นได้อย่างรวดเร็วกว่าชาวราศีอื่นๆ แล้วจะมีความประสบความสำเร็จในท่ามกลางของความที่ไม่ชัดเจนนี่แหละ มันก็จะยังมีทางออกที่ดีกับตัวคุณและมีความมั่นคงกับชีวิต และมีการเงินที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เพราะมีไพ่ราชินีถือเหรียญมาอีกหนึ่งใบด้วย ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเงิน คุณจะค่อยๆหมุนเงินไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสได้รับมรดกตกทอดด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีมรดกตกทอด หรือบางคนอาจจะได้รับเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกัน หรือเงินชดเชยต่างๆที่ดีด้วยนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองด้วย เนื่องจากมีไพ่สิบดาบเกิดขึ้นนะครับ และดาวเสาร์จะเป็นเกษตรอยู่ในเรือนมรณะ ดาวชุมนุมกันในเรือนมรณะของชาวราศีมิถุนเนี่ย มีโอกาสได้รับมรดกแล้วยังมีโอกาสได้ ลักษณะของการต้องดูแลรักษา ตัวให้ดีๆด้วยนะครับ อาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยได้เช่นกัน ความรักความสัมพันธ์นะครับ เราจะมาไกด์ไลน์ให้ ไพ่ใบแรกได้ Hangman นะครับ คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีความไม่ชัดเจน หรือมีความกดดันกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่บ้างสำหรับบางคน หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการที่อาจจะต้อง จบเลิกลากันได้นะครับ เพราะว่ามีไพ่สามใบนี้ มีไพ่เจ็ดดาบ มีไพ่ Hangman แล้วก็มีไพ่สิบดาบเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับมาแบบกระทันหันเลยหรือมี หรือบางคนอาจจะไม่กระทันหันแหละ แต่มันเป็นลักษณะของการที่แบบว่าจุกจิกกวนใจกันอยู่ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ดังใจนะครับ หรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องรอคอย บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องแบบ เหมือนกับการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไป เรื่อยๆนิดหนึ่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะต้องใช้คำพูดคำจาน้อยๆลงนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งไปรีบเร่งกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะต้องใช้เวลามันก็ต้องใช้เวลานะครับมันมีโอกาสที่คุณนั้นจะยังโอเคได้อยู่กับความรักความสัมพันธ์เนื่องจากมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเกิดคุณเลือกที่จะมีความสุขความหวังกับตัวคุณเองก่อนเติมความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณเองก่อนเติมใจให้คุณนั้นมีในเรื่องของพลังงานบวกมี เก้าถ้วยเกิดขึ้นพยายามใส่ใจดูแลกับ ความรู้สึกของตัวเองให้มากก่อนอย่าเพิ่งไปคิดอะไรกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่เพราะบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังดูไม่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังดูเหมือนกับยังไม่พร้อมก็ต้องรอคอยอีกนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรโดยด่วนเกินไปเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายกับการที่ต้องจบแล้วก็เลิกลากันอย่างที่บอกไปก็เป็นไปได้คุณมีโอกาสที่ยังมีการเปลี่ยนแปลงหรือเกณฑ์ของการที่คุณจะได้ความรักความสุขความหวังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งใครที่รอคอยความรักความสัมพันธ์จากเก้าถ้วยนะครับคุณมีโอกาสจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่และมีโอกาสเจริญเติบโตมีการต่อยอดไปในทิศทางที่ดีนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเป็นมรณะ มรณะเนี่ยเป็นคู่ของตัวคุณด้วยดังนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของคู่ของคนรักบางคนอาจจะต้องอยู่ไกลกันบ้างบางคนอาจจะต้องเอ่อไปไปมามากับคู่ครองคนรักหรือบางคนอาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะต้องจบความรักเก่าๆไปก่อนเคลียร์ความรักเก่าๆไปก่อนแล้วมันจะเกิดความรักที่ดีต่อกันในอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามีไพ่ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นนะครับจบ จบก่อนแล้วเริ่มต้นคือการจบเนี่ยคือการเคลียร์ปัญหาก็ได้อะไรที่ค้างคาในอดีตเคลียร์มันให้จบถ้ามันจบแล้วเลิกกันก็เลิกกันไปเลยแล้วเราก็ รอคนรักคนใหม่ดีกว่าแต่ถ้าเกิดใครที่ยังแบบว่า อะไรอาวรณ์อยู่กับคนเก่ายังไม่สามารถตัดความรักความสัมพันธ์เก่าไปได้คุณก็ต้องรอคอยอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่มันก็มีโอกาสแหละ ที่คุณอาจจะได้เกณฑ์ของการกลับมาของคู่ครองคนรักบ้างนะครับจากไพ่ Temperance แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะยังเริ่มต้นความรักความสุขความหวังจากหนึ่งถ้วยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยบอกไว้เลยว่ามันไม่ง่ายนะครับของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเนื่องจากความรักดาวความรักคือพระฤหัสบดีนั้นตกในเรือนมรณะยังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่นอนคืออยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปยึดติดกับความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปพยายามอดทนและรอคอยจากควีนถือเหรียญนะครับคือความรักความมั่นคงของคุณยังจะเกิดได้แต่คุณต้องใช้เวลากับการรอคอยที่ยาวนานพอสมควรมรณะคือการรอคอยอย่างยาวนานเหมือนกันมันอาจจะเป็นลักษณะของครึ่งปีหลังนะครับที่คุณอาจจะมีความรักความสุขได้อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นจะกลับมาเล็งลัคนาของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ต้องรอดูต่อไปเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ